ก็คือ ผมขอกำลังคนจากมหาลัยขอนแก่นนะครับมาช่วยสำรวจธุรกิจการค้าในย่านศรีจันทร์ในละแวกนี้ที่เราถือว่าเป็นใจกลางเมืองพอบอกว่าขอนแก่นอยู่ไหนมันก็จะอยู่ละแวกนี้ เราอยากรู้ว่ามีธุรกิจอะไรบ้างทำอะไรอยู่ตึกเยอะแค่ไหนนะครับก็ขอกำลังคนมาก็ได้หัวหน้าทีมมาคือคุณไอซ์นะครับเดี๋ยวให้มาเล่าให้ฟังอันนี้ก็หัวข้อที่1และถัดไปก็เสวนาอัปเดตกันคนที่นำพูดก็คงจะหนีไม่พ้น ประธานนัทนะครับผมนะครับผอ.ธวัชชัยนะครับกับพี่เข็มและก็ทุกท่านที่อยู่ในห้องนะครับ ก็บางคนนั่งข้างหน้าบางคนนั่งข้างล่างแต่ก็ถือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับก็เป็น2หัวข้อแล้วก็หลังจากนั้นแบ่งกลุ่มย่อย เดี๋ยวให้ประธานกมลพงศ์บอกว่าจะแบ่งกลุ่มย่อยแบบไหนกี่คนหัวข้ออะไรแล้วก็คุยกันว่าจะเป็นอะไรแล้วก็กลับมาเสนอนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าอยากพร้อมหรือยังครับ เอาแบบ
ครับผมว่าเริ่มแบ่งกลุ่มได้เลยครับ
พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งที่
ผม
เราช่วยเหลือมาก็เดี๋ยวเรา ครับพี่เข็มขอบคุณพี่เข็มครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยครับคงจะอยู่ในกรอบหอการค้า ที่อันนี้ผมเป็นตุ๊กตาเฉยๆนะครับ เฟิร์นขึ้นได้หรือยังเดี๋ยวรอนะโอเค คือสิ่งที่เราคุยกันมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงสร้างต่างๆ ทั้งเรื่อง โลจิสติกนะครับทั้งเรื่อง MICE นะครับทั้งเรื่องของ medical อย่างเงี้ยครับในเรื่องของ MICE ก็จะมีเรื่องของ เมืองใหม่มัดหมี่โลกนะครับเรื่องของ Geo Park ก็ดีนะครับเรื่อง Medical Hub ต่างๆ ก็ดีนะครับเราอยากจะพอมันเปิดเมืองหลังโควิดเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นการพูดคุยของเราก่อนโควิดนะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์หลังโควิด จากนี้ต่อไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนก่อนโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามาช่วยกันคิดนะครับว่าสิ่งที่เราจะเดินไปหลังโควิดเนี่ยนะครับโดยที่ใช้กิจกรรมเปิดเมืองปลุกอนาคตตัวนี้ลอง เพราะว่าเราจะถูกถามคำถามหลาย ๆ ครั้งครับว่าหอการค้ามองยังไง หอการค้าจะเดินไปทางไหน แล้วก็บางครั้งเนี่ยพอเรา อยากจะได้มาพูดคุยกันรวมไอเดียของแต่ละคนมาว่าขอนแก่นเนี่ยทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนเราจะเดินยังไงกันต่อในยุคหลังโควิดนะครับก็จะเป็นจุดประสงค์นะครับของการที่จะมาพูดคุยในวันนี้นะครับโดยที่จะมีท่านอาจารย์ธวัชชัยนะครับมาช่วยดูด้วยอันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับที่เราเคยคุยกันนะครับก็คือว่า จะมีเรื่องของที่จะจัดสัมมนา 6 ครั้ง ซึ่งอันนี้เราทำเกินแล้วเรียบร้อยนะครับ ในการเพิ่มขีดความสามารถ SME Clinic นะครับเราจะมีการ incubate สมาชิกอย่างไรนะครับเรื่องสิทธิประโยชน์ที่จะให้สมาชิกทั้ง CCC Connect หรือว่า KKCC Link นะครับในมุมของการส่งเสริมการค้าลดความเหลื่อมล้ำก็มีพัฒนา OTOP นะครับที่ตอนนี้เนี่ยศูนย์ OTOP ที่เรากำลังช่วยกันทำขึ้นมานะครับมีเรื่องของเมืองแห่งมัดหมี่ พี่สุชาติแซวผม <laughs> เมืองแห่งผ้าไหมมัดหมี่โลกนะครับที่พี่เข็มช่วยดำริขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันสานต่อปีนี้จะเป็นปีที่ต้องตรวจประเมินอีกรอบหนึ่งเราจะทำอะไรกันต่อนะครับเรื่องของกรอครับที่อาจารย์ยุทธพลเข้ามาช่วยผลักดันนะครับเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษ นอกจากไบโอที่เขาอนุมัติแล้วตอนนี้นะครับเรายังกำลังอยากจะเสนอเรื่องของ ท่าเรือบกนะครับเรื่องของเกษตรเรื่องของภัยแล้งอะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่เรายังขาดหายนะครับ ในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบนะครับเรื่องของหนี้สินครัวเรือนนะครับ เป็นความจำเป็นอย่างไรเราจะช่วยเราจะ raise ประเด็นนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับเรื่องของขอนแก่นแบรนด์นะครับที่พี่เข็มชาติเคยทำตรงนั้นเนี่ยการที่จะมี identity ของจังหวัดเราควรคุยกันอีกครั้งหนึ่งไหมนะครับเรื่องของ การสร้างเครือข่ายครับไม่ว่าจะเป็น co-creation space อันนี้คงจะหลุดไปก่อนนะครับเพราะว่า sharing space ที่จะทำให้หอการค้าเนี่ยเราเชิญสมาคมชมรมต่างๆมาเงี้ยครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีใช้เงินลงทุนอีกประมาณหนึ่งฮะเราอยากจะเดินต่อกันไหมนะครับ เรื่องของท่องเที่ยวชุมชนครับพี่โก เป็นประธานนะครับที่จะเดินต่อย่านศรีจันทร์สร้างสรรค์ก็คือตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่หอการค้าเราเข้ามาผลักดันนะครับการปรับปรุงสำนักงานถนนคนเดินศรีจันทร์ซอดแจ้งศรีจันทร์ไนท์คลับ YEC Next Gen หอการค้าแฟร์จะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนยังไงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ในองค์กรหอนะครับก็มีเรื่องของการที่เป็น Digital Chamber เราก็มีการเรื่องทำระบบ สมาชิกใหม่อะไรใหม่นะครับเรื่องของการพัฒนาระบบบัญชีระบบไร้เงินสดนะครับเรื่องการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้นี่เป็นโครงเฉยๆนะครับซึ่งอันนี้เราคุยกันก่อนโควิดแต่ตอนนี้หลังโควิดเราก็เลยคิดว่า ตรงนี้ควรจะมีอะไรปรับไหมควรจะมีอะไรเสริมไหมอยากได้ความเห็นของทุกๆท่านนะครับก็วันนี้มีน้องๆ YEC มาด้วยมีหลายๆเจนก็จะได้มานั่งช่วยกัน พูดคุยกันนะครับแล้วก็ น่าจะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กนะครับพูดคุยกันในกลุ่มแล้วก็อาจจะขอเชิญแต่ละกลุ่มมาแชร์กันนะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะนำข้อมูลตรงนี้คุยกับกองเลขาสรุปมาเป็นภาพหลังโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะนำไปคุยกับใน8องค์กรเศรษฐกิจอีกครั้งครับอาจารย์ยุทธพลมีข้อเสนออะไรไหมครับ อ๋อเมื่อกี้อาจารย์ยกมือหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่นะครับโอเคขอประทานโทษครับผมเห็นอาจารย์ยกมือขอประทานโทษครับอาจารย์ ครับพี่อีทก็ น้อง อ๋อโอเคอ้าวเชิญครับน้องอะไรเอ่ย ไอซ์น้องไอซ์มาเลย มา มีน้องรุ่นใหม่ๆมาช่วยเยอะนะครับตอนนี้ ไอซ์อยู่ ทำงานแล้วอ๋อ คือเริ่ม กิจกรรมนี้ไม่มี budget เลยนะครับต้องบอกทุกคนมา ร่วมกันแบบไม่มี budget ราชการมาเกี่ยวเลยนะครับอันนี้ลงขันลงแรงกันทุกคนเลยครับเราอยากให้มันเกิดแล้วผมเชื่อว่าโมเดลนี้ เป็นโมเดลที่เราถึงจะทำขอนแก่นต่อไปได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำให้เห็นแล้วก็ช่วยกันดึงเงิน ภาครัฐมาอ้าวขอเสียงปรบมือน้องไอซ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ตื่นเต้นนะ <laughs> เป็นงานแรกที่ผมได้ออกมาพูดอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าปกติ อันนี้ไม่ใช่ แบบว่าถือว่าใหม่สำหรับผมมากนะครับ เพราะว่าปกติผมจะ เป็นทำงานประจำอยู่ที่ บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ผมเป็นวิศวกรต้องบอกก่อนนะครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ อภิภพรุ่งเรืองยิ่งนะครับ วันนี้ ก็ ที่มาที่ไปที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ก็คือผม ทางพี่อีทเนี่ยติดต่อมาที่ผมให้มาช่วยงานเกี่ยวกับงาน ว่าจะมีโครงการ เปิดเมืองปลุกอนาคตนะครับ ก็เรียนเชิญผมมา ผมก็ ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ เราก็อยากเปิดประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ลองมาดูก็คือมีโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่กำลังจะดำเนินการภายในช่วงเดือนนี้ก็เหมือนเป็น เรียลิตี้ เรียกว่าเรียลิตี้ก็ได้นะฮะก็คือเรียลิตี้ ที่จะทำในช่วงนี้ก็คือเป็นการสำรวจในช่วงเดือนใน ระยะที่มีงานเกิดขึ้นด้วย แล้วเราก็จะสำรวจไปด้วย และสุดท้ายแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่ 28 ก็จะเป็นวันที่สรุปผลการสำรวจว่าการที่เราลงไปสำรวจเนี่ยเรา ได้อะไรกลับมาบ้าง แล้วก็จะมีข้อมูลประเภทไหนมาเล่าให้พี่ๆทุกท่านฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ แนะนำโครงการก่อนนะครับ โครงการของเราก็เหมือนเป็นโครงการเล็กๆนะครับขออนุญาตนะครับ พิมพ์ตกไปนะครับสำรวจเมืองนะครับ ไม่ใช่ <laughs> สารวจเมืองขออนุญาตนะครับเพราะสไลด์นี้รีบนิดนึง ครับผม ไม่รีโมทไม่ไปฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ผมจะแนะนำโครงการนะครับ ก็จะมีแนะนำโครงการแล้วก็จุดประสงค์ของโครงการนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บข้อมูลของผมนะครับ ว่าผมมีการเก็บข้อมูลอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการสร้างฐานข้อมูลอย่างไร ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้นะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะมาสรุปกันกับในทีมของผมว่าทีมที่ลงพื้นที่ไปสำรวจเมืองเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ แต่ว่าขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่าเรามาตัวผมเองกับโครงการโปรเจกต์เล็กๆเนี้ยก็คือผมมาแนะนำว่ามีโครงการนี้เกิดขึ้นในระหว่างเดือนที่ดำเนินงานไปอยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะ ผลเนี่ยจะไปอยู่ที่สิ้นเดือนอีกทีหนึ่งแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็จะขึ้นมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ไปเลยครับ ยิงครั้งนี้ ทีนี้การปลุกเมืองเนี่ย โปรเจกต์นี้เราก็จะ มาคุยแล้วมันก็จะมีความสอดคล้องเกี่ยวกับ การพัฒนาเมืองก็คือที่มาที่ไปก็คือ Smart City นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของ Smart City เนี่ยทุกคน มีความหมายในหัวอยู่แล้วถูกไหมครับสำหรับของผมเนี่ยผมขอนิยามคำว่า Smart City ของผมเลยก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะผมไป search มาจากเว็บ Smart City Thailand นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายที่อยู่บนหน้าเว็บ แต่ว่าผมได้ใจความจริงๆ ก็คือที่ระบุไว้ที่เป็นตัวสีเหลืองก็คือให้ประชาชนในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ ก็คือจริงๆ แล้วความหมายสั้นๆ ก็คือให้ประชาชนทุกคนได้อยู่ดีกินดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ในการใช้ชีวิตในเมืองนะฮะ ทีนี้ผมเลยบอกว่าจากความหมายเมื่อกี้เนี่ย Smart City เนี่ย ผมเลยย่อมันสั้นๆนะครับว่า Smart City ก็คือ Easy Life นะครับ ก็คือ Smart City ที่ดีควรจะมีชีวิต ที่ดีด้วย ก็คือ ผมพูดง่ายๆก็คือต้องมีชีวิตที่สะดวก ถ้า smart ไปแล้วไฮเทคไปแล้ว เมืองที่ดีพัฒนากันไปจนไกล แต่ว่าคน ไม่สามารถเข้าไปถึงเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ หรือว่าไม่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นได้เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเขาดูยากขึ้นเหมือนเดิม ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้มันก็ไม่ช่วยให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยนิยามว่า Smart City ที่ดีเนี่ยควรจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในทุกๆเรื่องนะครับในการใช้ชีวิตในเมือง อันนี้ก็คือเป็นผมสรุปเป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ Smart City นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 หัวข้อตามนโยบายที่ของการพัฒนาเมืองอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นเศรษฐกิจอัจฉริยะ ขนส่งอัจฉริยะ แล้วก็พลังงานอัจฉริยะนะครับ การดำรงชีวิตอัจฉริยะ สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ พลเมืองอัจฉริยะ แล้วก็การบริหารภาครัฐอัจฉริยะนะฮะ ต่อไปเลยฮะ ทีเนี้ย เรา บอกกันมาครับ เอาเรื่องโครงการเลยใช่ไหมครับ นั้นขออนุญาตรวบรัดเลยแล้วกันนะ ครับผม อันนี้ครับโอเค ทีนี้คงจะไม่มีคำถามว่าเราจะลงสำรวจเพื่ออะไรนะฮะจริงๆแล้วเราลงสำรวจในเมืองเนี่ยตามความหมายของการสำรวจเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีความหมายหลักๆ มีจุดประสงค์หลักๆ อยู่ประมาณหัวข้อในสไลด์นะครับ ก็คือมีการเก็บข้อมูลทางสถิติรวบรวมรูปแบบพื้นที่นะครับสำรวจลักษณะผู้คน แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเส้นทาง แล้วก็เก็บไว้เป็นฐานข้อมูลเพื่อไปต่อยอดในการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ ว่าข้อมูลชุดนี้สามารถนำไปต่อยอด ประโยชน์ในการใช้งานเมือง หรือว่าในการขยับขยายเมืองพัฒนาเมืองต่อไปได้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นจุดประสงค์หลักของโครงการนะครับ จุดประสงค์หลักจริง ๆ ที่แท้จริงก็คือจะเป็นต้องการสร้างฐานข้อมูลเกี่ยวกับกิจการร้านค้าอาคารกิจการสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ภายในตัวเมือง เนื่องจาก เราตัวเราเองเนี่ยเราอยากพัฒนาเมือง เราอยากพัฒนาสิ่งปลูกสร้างให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องลงไปศึกษาทางกายภาพด้วยนะครับว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เหมาะสมไหมถ้าเราจะไปพัฒนาโซนนี้จะส่งผลกระทบต่อโซนไหนไหมหรือว่าผู้คนหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือศึกษาปัญหาความต้องการของเจ้าของกิจการเขตพื้นที่สำรวจนะครับ ก็คือ กิจการเหล่านี้เนี่ยจะพัฒนาไปได้นะครับ เมืองจะโตได้ก็ต้องมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ดังนั้นเราเลยโฟกัสไปที่กิจการร้านค้าที่มีการพัฒนานะครับ เพื่อต้องการให้กิจการร้านค้าเนี่ย ขายดี มี เขาเรียกว่ามีเศรษฐกิจที่ดี พอมีเศรษฐกิจที่ดีก็เกิดการจ้างงาน เกิดการจ้างงานทุกคนก็มีรายได้ แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะฮะ อันนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ เป็นวางแผนเป็นแผนคร่าวๆที่ผมบอกว่าเราจะทำในช่วงเดือนสิงหานี้ก็คือจะมีวีคแรกเนี่ยผมก็จะลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการนี้แหละ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ โครงการว่าจะมีกระตุ้นเกี่ยวกับโครงการว่าจะมีการพัฒนาเมือง แล้วก็มีทางผู้ใหญ่เนี่ยกำลังเร่งพัฒนาส่วนนี้อยู่เนื่องจากเศรษฐกิจช่วงนี้มันเริ่มซบเซาแล้วก็อยากพัฒนาเมืองให้มันคึกคืนกลับมาคึกคักอีกครั้งนะฮะแล้วก็ช่วงวีคที่ 2 ที่3เนี่ยก็จะเป็นการสร้างรูปแบบบันทึกนะครับก็คือเป็นการทำฐานข้อมูลของพวกผมนี่แหละลงไปพื้นที่แล้วก็ไปเก็บข้อมูลอย่างในรูปนะครับผมก็ลงไปคุยกับคุณลุง นะครับอันนี้ก็ตัวผมเองนะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ก็ลงไปพบปะพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็ความเป็นอยู่ความต้องการของเขานะฮะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเก็บข้อมูลของผมไม่เฉยนะครับอันนี้ก็จะออกไปแนววิชาการนิดหน่อยนะครับขออนุญาต รันไปเลยนะฮะสไลด์ต่อไป อันนี้เป็นพื้นที่ที่ผมจะทำการ เก็บข้อมูลนะฮะ เก็บข้อมูล ก็คือดูอย่างนี้ก็อาจจะงงนะครับ ถ้าเป็นคนขอนแก่นก็ ผมก็ขออนุญาตอธิบายนะครับก็คือผมจะเริ่มเก็บ ในย่านที่เป็นย่านเศรษฐกิจกลางเมืองนะครับก็คือตั้งแต่เส้นลื่นลมไปจนถึง เส้นถนนอมาตย์ที่อยู่ ระหว่างปรับอากาศเก่านะฮะถ้าเป็นคนพื้นที่ก็จะเข้าใจก็คือไล่3เส้นไปเลยหน้าเมืองกลางเมืองหลังเมืองแล้วก็ไล่เก็บสถิติแล้วก็ไล่เก็บข้อมูลกิจการร้านค้าที่อยู่ในย่านเมืองทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็พอผมเริ่มร่างเสร็จเนี่ยผมก็จะ ลง mark ไว้นะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้คือเป็นตัวเลขจำลองก็คือผมยังไม่ได้ลงก็คือจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้าที่จะได้ลงจริงๆเพราะว่าในโครงการเนี่ยก็จะดำเนินไปตามที่มีอีเวนต์อยู่นะฮะแล้วก็จะไปเจอกันสิ้นเดือนต่อมาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลหัวข้อข้อมูลที่ผมทำการเก็บนะครับก็จะมีชื่ออาคารประเภทอาคารนะครับจุดประสงค์การใช้งานอาคารเป็นกิจการแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็คือ output ที่ได้ออกมานะฮะก็คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นข้อมูลเชิงวิชาการนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของแผนที่การใช้ประโยชน์ ของโซนกังสดาลนะฮะอันนี้ได้ข้อมูลมาจากมข.นะฮะอันนี้ผมเอามายกเป็นตัวอย่างให้ท่านได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเราก็จะรู้ว่า แต่ละสีต่างๆเนี่ยมันก็จะบอกว่าสีอาคารที่เป็นสีเหลืองเนี่ย คือเป็นบ้านคนสีแดงเป็นพาณิชยกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างก็จะแยกออกไปอย่างนี้แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นในเมืองขอนแก่นซึ่งข้อมูลพวกนี้ เราก็จะสามารถไปรวบรวมได้ว่าร้านคลินิกมีทั้งหมดกี่สาขาในขอนแก่นที่เปิดร้านขายผ้ามีกี่ร้าน พวกกิจการร้านค้าแต่ละประเภทที่อยู่ในเมืองขอนแก่นเนี่ยมีกี่ร้านเราก็จะได้รู้ว่าเมืองเราเนี่ยขาดอะไรอยู่นะฮะเมืองเรายังขาดกิจการอะไรอยู่ยังกิจการตัวไหนซบเซามีน้อยนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโครงการนะฮะ ตอบสไลด์ต่อไปฮะ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์แยกออกมาต่างหากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเส้นทางหลัก เส้นทางการใช้งาน ก็จะเป็นเชิงกายภาพนะครับว่าถนนการใช้งานเนี่ยเข้ามาใช้งานสะดวกไหมถ้าเป็นกิจการร้านค้าที่อยู่ตรงจุดนี้ทำเลดีไหมถนนเข้าถึงไหมที่จอดรถมีไหมนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะฮะ
น้องไอซ์ครับน้องไอซ์ครับน้องไอซ์ครับน้องไอซ์อยากให้พี่ๆช่วยอะไรบ้าง
โอเคฮะ ครับผม อ๋อ จริงๆแล้วด้านข้อมูลเนี่ยพวกผมก็รวบรวมได้เกือบครบแล้ว แล้วก็มี คณะสถาปัตยกรรมเป็นที่ปรึกษาในการลงพื้นที่ของผมฮะ จริงๆแล้ว <coughs> แต่ว่าโครงการนี้ผมก็มาทางพี่อีทเนี่ยก็เชิญผมมาช่วยเก็บข้อมูล แล้วก็มี concept ว่า ผมต้องการ concept ให้ผมลงไปสำรวจเมือง โดยเชื่อมโยงผู้คนแล้วก็เชื่อมโยงเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเมืองนะฮะ ประมาณนี้
ดีเลยครับผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับถ้า เมื่อกี้ถ้าเรารวบรวม Database เข้าด้วยกันได้ผมว่าดีมากเลยนะครับไอ้
ใช่ครับก็จะเป็นแผนผัง
นะเดี๋ยวรวบรวม Database ด้วยกัน
ที่จะแยกหมวดกิจการได้ฮะ
โดยที่ว่าอาจจะ มีหมุด เพิ่มขึ้นมาว่าตรงนั้นน่ะเป็นสมาชิกของหอการค้า นะ
ได้ครับได้ ก็เช็คอาจจะ checklist จากรายชื่อของลูกค้าหอการค้าแล้วก็สามารถไปหมุดใน map ได้
เฟิร์น
ได้ฮะ
โปรเจกต์ของน้องไอซ์น่ะเอาเข้ากับหอการค้าได้ด้วยนะผมว่าเราออกสำรวจนะออกสำรวจด้วยกันเลย แล้วก็เป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกแล้วก็เราจะได้ไปแนะนำตัวได้นะผมว่าดีเลยครับไอซ์เดี๋ยวคุยกับเฟิร์น
ครับได้ครับ
ดูครับ
โอเค
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับปรบมือให้น้องหน่อยอ๊อฟ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซอครับ
คุณไอซ์ฝากหน่อยเวลาเดินเมืองอะค่ะ
ครับ ครับ
ฝากว่าถามว่า ในเขาคิดว่า
ครับ
ทำความคิดของเขาที่เขาอยากจะได้อะไร
อืมครับผม
ในการที่
จากเมืองใช่ไหมฮะ
จัดเมืองครั้งเนี้ย
จากการพัฒนาใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเขาอยากมีส่วนร่วมยังไง
ครับผม
คือถามเขาเลยเขาจะได้คือถามถึงจะคิดแต่ถ้าเราไม่ถามเขาจะไม่คิด
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณไอซ์เปิดให้เขาช่วยเขาจะได้ช่วยคิดแล้วคุณไอซ์ก็แยกไว้เป็น category แต่ละอันแต่ละอันเนาะ
ได้ฮะ
มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ
ได้ฮะได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ก็มี ในส่วนของหัวข้อของผู้คนอยู่แล้วนะครับที่ผมจะต้องลงไปเก็บว่าความต้องการที่เขาอยากได้จากเมืองเนี่ยคืออะไรแล้วปัญหาที่เขาเจอเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวก็จะแยกเป็น
ใช่ให้เขา ช่วยเรา
part ออกมาสรุปให้ในช่วงท้ายเดือน ก็ติดตามผลงานต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ได้